สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกินข้าวซอยน้อยกันนะคะ ข้าวซอยน้อยที่แบบร้านอร่อยมากเลยนะ คือน้องหอมฟองเคยไปกินแล้วครั้งหนึ่งนะคะ คืออร่อยมาก เพื่อนพาไปกินนะ ตอนที่ไปทำงานอ่ะ ก็แบบโอ้ยติดใจนะคะ คือร้านอยู่ใกล้ๆตรงที่ทางไปตลาดที่น้องหอมฟองเคยไปตลาดแล้วก็ไปซื้อผลไม้ผักไปให้คุณแม่ที่เชียงตุงอ่ะ เป็นตลาดของพม่านะคะ ก็เลยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นคือแบบโอ้อร่อย แต่ว่ามันเป็นทางเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าน้องหอมฟองก็เคยไปแล้ว เคยไปกินแล้วนะคะ แต่ว่าตลาดนี่คือยังไม่รู้ว่าตรงนั้นมีตลาดนะ <laughs> เพราะเขามีแค่ตอนเช้าใช่ไหมคะ ก็เลยไม่รู้เนาะ แต่ว่าพี่ชายของน้องเหล่าคำอ่ะพาไปกับคุณแม่ของน้องเหล่าคำพาไปกินอ๋อพาไปซื้อผลไม้ที่ตลาดเลยรู้ว่าตรงนั้นมีตลาดนะคะ คือจริงๆแล้วมันเป็นทางเดียวกันเองนะคะ ก็เลยวันนี้จะไปพาพี่ FC ทุกท่านไปดูกันเลยนะคะ ว่าร้านเป็นไง คือแถวนี้คือจะแบบร้านข้าวซอยน้อยคือแบบเยอะมากเลยนะคะ ที่แต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันหมดอ่ะ คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้องฟอง เอ้ยร้านข้าวซอยน้อยที่น้องฟองจะไปกินเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆตรงที่พระธาตุสวยตะกงนะคะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินนะคะ ว่ามันเป็นยังไง อร่อย คืออร่อยอ่ะมันติดใจแป้งมันอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของเขาก็ใจดีมากเลยนะคะ เขาเป็นคนเขาพูดภาษาเหมือนเรานี่แหละ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เลยติดใจนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาพี่ๆ FC ทุกท่านไปชิมกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ <laughs> นี่นะคะ ร้านก็อยู่ตรงนี้นะคะ เป็นร้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าถ้าขึ้นไปตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุ เซตะกงนะคะ ก็ถ้าขึ้นไปเนาะมันก็จะมีพระธาตุนะคะ แต่ว่า ตรงนี้ ก็จะเป็นวัดของพม่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะน้องพองก็ยัง ไม่รู้เหมือนกันนะน้องพองก็ยังไม่เคยเข้าไปนะคะ ตรงนี้เป็นวัดนะคะ เส้นทางก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครไม่รู้จักนี่คือแบบยังไงอะ <laughs> ถ้าเป็นน้องพองนี่ถ้าเขาไม่พามาน้องพองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าทางนี้ก็มีของขายเยอะมากเหมือนกัน แล้วก็มีตลาดด้วยเนาะแต่ว่าน้องพองก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้คือรู้แล้วนะคะ อยู่ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราไปร้านกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปหน้าร้านกันเลยนะคะ หน้าร้านเขาก็จะมี ป้ายให้เราดูอยู่เนาะว่าเราชอบกินยังไงแบบไหน ต้องปรุงเครื่องเองเอาปรุงเครื่องเอาเองนะคะ นี่ก็จะมีป้ายมีน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแผ่นขาวๆแล้วก็ใส่หมูก็มีนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ก็มีธรรมดาก็มีใส่ไส้กรอกก็มีนะคะ แล้วแต่เราจะชอบกินเลยนะคะ ประมาณนี้จ้า นี่นะคะได้แล้วเดี๋ยวเราปรุงเครื่องกันนะคะ
เอาสี่แผ่น
อันนี้เป็นหอมเจียวกระเทียม ถั่วลิสงก็มีนะคะ อันนี้เป็นงา ชูรส พริกนิดหน่อยนะคะพริกขั่ว แล้วก็พริกส้มนะคะ น้ำแจ่ง นี่นะคะ นี่น้องพอกิน2แผ่นนะคะ ไม่ใส่ผัก อะไรมันใส่ผักอะ <laughs> ลูกชิ้นก็มีนะคะ นี่ที่นี่เขาจะใส่ข้าวซอยไว้ให้เราเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวไว้ให้เราเลย แต่ว่าถ้าเราทำกินเองนี่คือเราจะปรุงเครื่องเสร็จค่อยใส่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะแต่อันที่เขาขายเขาจะใส่ก๋วยเตี๋ยวไว้ให้เราเลยนะคะ ถ้าเราปรุงเครื่องเสร็จก็พอดีเลยนะคะ ไปนึ่งได้เลยนะ ที่นี่เขาจะนึ่งแค่ถ่านนะคะ เขาจะไม่ก่อไฟเอาเนาะ เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใส่ไข่ ใส่ไข่แค่หนึ่งแผ่นนะคะ ชูรส พริกส้ม น้ำเจียง น้ำเจียงนี่คือขาดไม่ได้
ใส่ไข่นะเนี่ย ไม่ใส่ก็
ผักเขาก็แล้วแต่เราเลยนะคะ มันจะให้เราหยิบใส่เองเลยนะคะ อันนี้ใส่ผักค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งแผ่นที่น้องพองใส่ไข่ แต่ว่าไม่ใส่ผักนะคะ อันนี้ นี่นะจ๊ะ โอ้ย กลิ่นหอมมาก โอเค เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันนะคะ มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ อร่อย ไม่ผิดหวังนะคะ ที่มากินที่นี่ อร่อยมากๆ
นี่ก็ใส่ไข่นะ
ถ้ากินสองแผ่นนี่คืออิ่มนะคะ อิ่มมาก แป้งที่นี่เขาเอาแป้งทำเอาหรือข้าว อันข้าวซอยเนี่ยเอาแป้งเนี่ย เอาข้าวอะ ข้าวอะ เอาข้าวทำเอานะคะ <laughs> ถ้าเอาข้าวทำเอานี่คือจะอร่อยมาก แป้งก็อร่อย แต่ว่ารสชาติมันไม่เหมือนกันนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ อีกแผ่นหนึ่ง
หืม
อันนี้ใส่ผักแต่ว่าไม่ใส่ไข่นะคะ
กินของเขาป่ะ ของเขาใส่เลย หืม นั่งนี่แดนั่งนี่แด
ร้อน วันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่า
กินกินนั่น
ตอนนั้นหน่อมพอมาแล้วนี่คือคนเยอะมาก ไม่มีที่นั่งเลยนะ
เอ๊ะบรต้องเงินมาเก็บกัน
ลูกชิ้นก็มีนะคะ ลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ ปิ้ง อ๋อ
ไก่เนี่ยมันเป็นนกนะ ไปได้เกนะ นั่งนี่นั่งนี่ไปได้ใส่เครื่องนะ จ้ะ
โอเค ตอนนี้เราก็ น้องพองก็ได้กิน เรียบร้อยแล้วนะคะ คืออิ่มมาก แล้วก็คือเผ็ด พริกก็เผ็ดมาก คือใส่แค่นิดเดียวก็เผ็ด ตอนนี้คือน้องพองไม่ค่อยกินพริกเยอะเนาะ แต่ว่าตั้งแต่อันนี้เป็นบ้านของเขาเองนะคะ ไม่ใช่ร้านเนาะ เป็นบ้านของเขาแล้วก็เขามาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ เอ้ย ข้าวซอยน้อยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปตรงนู้นน่ะ คือเขาจะขายของกินหมดเลยนะคะ แล้วก็ไปถึงที่ ตรงนี้ไปถ้าไปอีกก็จะถึงที่พระธาตุเซตะกงนะคะ แต่ว่า ระหว่างทางนี้คือแบบเขาจะขายของกิน ตลอดทางเลยนะ แต่ว่าขายข้าวซอยน้อย ขายปิ้งย่าง ขายอะไรมีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องพองจะไปถ่ายให้ดูเนาะ แต่ว่าวันหลัง ไว้วันหลังน้องพองจะมาถ่ายที่พระธาตุเซตะกงให้ดูนะคะ แต่ว่าตรงนั้นคือถ้ามาถ่ายตอนเย็นนี่คือจะสวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะแบบ ไง เขาจะมีแสงไฟแบบสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังน้องพอจะมาถ่ายให้ดูนะคะ อยู่ใกล้ๆตรงที่วัดนี่เองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวัดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นวัดเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าชื่อวัดอะไรเนาะ นี่บ้านเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ท่าขี้เหล็กนี้คือมาชิมได้นะคะ อร่อยมาก แล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปก็จะเป็นที่เขาขายของหมดเลยเนาะ นี่ เขาจะมีป้ายชูไว้เลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นข้าวซอยน้อย ตรงนู้นก็เป็นข้าวฟืน ข้าวซอยน้อยอะไรมีหมดเลยนะคะ ส่วนตรงนู้นจะเป็นอาหารตามสั่งนะคะ ที่เขาแบบ อาหารตามสั่งเหมือนที่ถ้าเราสั่งแล้วก็เขาไปส่งถึงที่เลยนะคะ ก็มีนะคะ ท่าขี้เหล็กนี้มีหมดเลย <laughs> ไม่ใช่มีมดเลย <laughs> มีหมดเลยนะคะ แถวนี้เนาะ เดี๋ยวน้องพองจะกับคำใสจะขึ้นไปตรงนี้ไปถ่ายที่เขาขายของกินเยอะๆเนาะ โอเค คือตอนที่น้องพองมากินเมื่อกี้คือยังไม่มีคนเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือคนเริ่มเยอะแล้วนะ ตอนนั้นน้องพองมาตอนเที่ยงนะคะ คนเยอะมากเลยนะ แบบไม่มีที่นั่งเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นบ้านของเขาเองไม่ใช่ร้านแบบกว้างๆเนาะ ก็แบบบ้านน่ารักน่ารักเองนะคะ ก็ที่นั่งก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคนเยอะมากเลย ถ้าเป็นตอนเที่ยงแบบนี้อ่ะคนจะเยอะมาก ตอนนั้นน้องพองมาตอนเที่ยงนะคะ พักกินข้าวตอนกลางวันอ่ะ ก็เลยกับน้องเหล่าคำมานะคะ แบบโอ้โหคนเยอะมาก ก็เลยต้องไป สั่งก็ไปกินที่ทำงานนะคะ ไม่ได้กินที่ร้านเนาะ ก็เลยวันนี้มาก็ได้กินที่ร้านก็ดีใจมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันนะคะ นี่นะคะ คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันนะคะ ค่ะ หลังจากเมื่อวานที่ได้ไปกินข้าวซอยน้อยมานะคะ น้องหอมฟองก็ยังลืมปิดคลิปอีกแล้วนะคะ <laughs> กินอิ่มแล้วก็มาถึงห้องนี่ก็คือจบเลย ลืมปิดคลิปนะคะ ก็เลยวันนี้จะมาปิดคลิปนะคะ ก็สำหรับเมื่อวานน้องหอมฟองก็ได้พาพี่ๆ FC ทุกท่านได้ไปเห็นร้านข้าวซอยน้อยที่อร่อยที่สุดนะคะ ก็ได้ไปถ่ายทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้กินแบบอร่อยมากเลยนะคะ แค่กินสองแผ่นก็อิ่มแล้วนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครมาท่าขี้เหล็กก็แวะไปชิมได้นะคะ ร้านก็อยู่ใกล้ๆตรงพระธาตุสวยตะกงเองนะคะ ก็แวะไปชิมได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้น้องหอมฟองก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องหอมฟองด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องหอมฟองด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย